กระดิก คือบ่ไปนำค่ะว่าซั่นบ่ไปเมย อยากไปทะเล สาวตอมกันสบายดี
นี
สบาย่ดีสบายดีค่ะ
นี่ตาม
ตาฉุยตาฉุยบ่าวฉุยสวัสดีจ้า
คะ
คุณแป๊กสวัสดีค่ะ ย่าต๋อมเที่ยวให้สนุกนะครับแต่ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาทักทาย เสียงเด็ก
ไม่ตามคะ
น้องแพมบอกว่าน้องอันฟ้าน้องอันฟ้าเด็กผู้ชาย น้องแพมไปส่งพี่แพนที่สมุทรปราการสบายดีครับคุณแป้ง
เพียงไม่ได้ไปสวนน้ำ
คุณเหมียวก็สวัสดีคุณแป้งสวัสดีพี่ตาชุยจากคุณเหมียวสาวเหมียวสบายดีครับ
ไปต่อ
ครับผมครับผม
เพียงไม่ได้ไปน้ำบ่
พี่เหมียวครับพี่เหมียวตาชุยจากคุณแป๊กนะคะ
สำนักงานบ่
จอดให้จนลงเด้อทำธุระอยู่ฉันตาชุยจ้าตาชุยไม่เป็นไรค่ะ ตามสบายตามสบายรู้ๆกันอยู่เนาะ
ลาบู ลาบูลาบูลาบู
<laughs> ว่าหนู กลับดึก กลับฮอดเฮือนก็นอนเลย เน็ตก็หมดวันนี้ บ่ได้ตอบคอมเมนต์บ่ได้อีหยังเลยเมื่อคืนนี้ เตรียมตัวเด้อพี่ตาฉุย บ่มีมือปลดประแจให้มื้อนี้ คืนนี้คือบ่ได้ล้างประแจคือออก เป็นจั่งใด บ่ได้ล้างประแจเลย ที่ว่ามา ตากข้าวช่วยว่าซั่น
มันมีสองข้าง
<laughs> เหมียว คุณเหมียวทวงสัญญาแล้ววันนี้ตาฉุย <laughs> พี่ตาฉุยพี่ตาฉุยว่าซั่น บ่าวฉุยเตรียมตัวเด้อ <laughs> สาวเหมียวทวงสัญญาแล้ว
มีต่อมา มีต่อมันมีสองตัว
อะไรครับ โอ้นมบ่นมเอาเก็บไว้ก่อนยังไม่หิวลูกไม่หิว เก็บไว้ก่อนครับ โอ้ยบุญนะคอนโดอะไรสูงจังเลยโรงแรมหรือคอนโดอันนี้น่ะ ทาง นี้น่ะทางต่างระดับเนาะทางด่วนบ่อันนี้ทางด่วนเลยเนาะ
มันจะหมานจะไม่ใช่
ทางต่างระดับซื่อๆป๊าดตึกสูงสูง สูง
โอ้แดดช่างเป็นแดดไฟแล้ว
แดดก็แดดร้อนก็ร้อนอันนี้เนาะ แดดร้อนแดดร้อน วันหยุดมองใดก็เต็มเบิด เมื่อวานนี่ไป ทะเลก็ลงบ่ได้ คลื่นแห้งมื้อนี้ก็สิบ่คลื่นแห้งอีบ่มันมีลมอยู่ อันนี้ไม่แดดจ้าบรรยากาศ ฝนมาจากอุบลราชธานีค่ะเอ้าคือดีแท้ ฝนตก เมื่อวานนี่ตกกลางคืนเมื่อวานนี่เมื่อคืนมื้อนี้ร้อนมื้อนี้
มองข้างในห้องมีหอยปลาบ้า
ร้อนร้อนร้อน
ก้าก้า
มาเด้อไปเล่นน้ำทะเลด้วยกัน
กับค่ะ
มื้อนี้สิซื้อชุดบิกินี่ใส่ดอกมื้อนี้
เวลาน้ำในค่ะ ตาจังแลมอง
<laughs> ใส่ชุดบิกินี่
ข้าในคลองมีหอยปลาป
ใส่
ู
ไปเป็นหมู่ฝรั่ง
แก้แก้แก้
เอา
ไปตามน้ำในคลอง
นั่น
ตาก็จังแลมองข้าในคลอง หอยปลาปู
เฮ้ยร้องเพลงอ่ะโอ้ยโอ้ยผมมาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งอันนี้
กากากา
อีหยังอันนี้อีหยังอันนี้ป๊าดซุ้มประตูอีหยังคืองามแท้นี่ ป๊าดพุ่นน่ะคอนโดบ่รู้โรงแรมอันนั้นงามแท้ ขายให้เช่าพุ่นน่ะ ติดป้ายไว้อยู่เทิงๆพุ่น
ที่นั่งข้างหน้า
สันละจักสันเนาะนี่เนาะ
นั่งข้างหน้า
นางบ่ได้เดี๋ยวเมฆไหลแล้วสะก่อนจังมาเด้อลูกเด้อ น้องแพมน้องแพนหนีไปแล้วไปสมุทรปราการหมดแล้ว
เพราะว่าดูสิ
อืม
ไม่เห็นอย่างวะ
น้องนิคม เอ้ย รถติดรถติด ไฟแดงพูนไฟแดงอยู่พุ่น ติดยาวเลย ติดยาว